ตื่นเช้ามานึ่งข้าวแต่เช้าเช้า อากาศเย็นเย็น แดดกำลังออก แดดกำลังส่อง อืม โอเค ไปเข้าไป ว้าว
เนี่ย
ครับ
เราใกล้อ่านไม่เกิน
เออจะเอาข้าวไปให้ไก่ ไก่พี่โน่ออกแล้ว เต็มรังเลย อย่าพึ่งลูก เอา เอาไปเข้าข้างใน ข้างข้างในครับ ไปลูกไป เดินไป
บัว เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ลงจากนี่แล้วกัน
บัวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันบินออกมาเอง มันเป็นเป็นเป็นอัน้นี้แล้วเป็นไม่ได้นี่ตกลงมา
โอ
มันมาตั้งแต่ตอนนี้
ไก่พี่โน่ออกไข่เต็มเลย
มันมันตกลงมาเนี่ยตกลงมาจาก
นั่นแหละ ลงมาหากันเลย
ไกลเนี่ย เขาเรียกกัดเลย
เอาลงมา เอาหางมาลงเอาหาง
โอ้
ไก่ออก
ลงมาตั้งไว้นี่เลย
เป็นตัวหมดแล้ว
มา
ไก่พี่จีโน่นะเนี่ย
เอาหางมันจมหางลงมาตั้งอาทีเลย
แต่ไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้มันแตกออกหมดเลยลูก อย่าไปใกล้ลูก อย่าไปใกล้ เดี๋ยวมันมี พอแล้ว พอแล้ว ไม่จับครับ ไม่จับ ไม่จับ ปล่อยให้มันออกลูก ให้มันออกหาแม่มันก่อน
เอา ตัวนั้นมันไม่ออกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ลูก เอาวางไว้ก่อนลูก วางไว้ก่อน ไก่พี่โน่ออกเต็มเลย ไม่ดู
เออ
ครับครับแม่เอาให้ไก่ เอาข้าวให้ไก่ก่อน อันนั้นอีกคอกหนึ่ง คอกนั้นออกแล้ว อันนี้ไก่
เอา
ออก
เอามันไม่ออกอ่ะ
คอกของพี่โน่ ครับวางไว้ อันนี้ไก่อันนี้มันไม่ออกหรอกลูก
ไม่ไม่ขอมัน
ครับ
ไม่ขอออกให้มันออกหน่อย
ไม่ออกลูกมันไม่ออก ไปพี่โน่เอาไปไว้
เอามันไม่ออกตามตัว
พี่โน่เอาไปไว้เร็ว ให้มันกินข้าวก่อน พี่โน่วางไว้ พี่โน่วางไว้ให้มันกินข้าวก่อนลูก พี่โน่วางไว้ก่อนลูก พี่โน่วางไว้ก่อน ให้มันกินข้าวก่อนลูก วางไว้ก่อนเลย
น้อยน้ำเนี่ยเอาจาน
พี่โน่ พี่โน่ ไม่เอาลูกไม่เอา มา วางวาง ให้มันไปอยู่กับแม่มัน ให้มันกินข้าวก่อน พี่โน่ก็ดูก่อน เดี๋ยวค่อยเล่น ให้มันกินข้าวอิ่มก่อนเนาะ
วางข้าวสารไปก่อน
อืม อืม มา มาลูกมา เอามาลูกมา มาเร็ว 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 พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว ตัวนั้นไปไหน
ว่า
ตัวน้อยๆไปเอามันมา เดี๋ยวมันมาหาแม่มัน อย่าไปจับมันแรงลูก พี่โน่เอามา
ไม่ มันไม่ใหญ่แล้วหรอ
เออนั้นตัวใหญ่แล้วมาเอามาเอามาให้ตัวนี้ โอเคครับเออนั่นแหละ พอแล้ว โอเคโอเค เออพี่โน่ให้มันกินอย่าไปใกล้มันลูกให้มันกินข้าวก่อนถอยออกมา พี่โน่ถอยออกมาก่อน พี่โน่ครับพี่โน่ถอยออกมาก่อนลูก
นี่บ่ไข่อยู่นะห้าง
อะไรลูก อะไรเงียบๆอะไร
นี่บ่ไข่ในห้าง
ไก่พี่โน่ออกแล้วได้เยอะได้กี่ตัวลูกนับดูสิ
หนึ่งสองสามมันก็ใหญ่
เดี๋ยวแม่ดูก่อน
เออว่านไปพ่นว่านข้าวสารไป
มันได้กี่ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปใกล้ครับวางไว้พี่โน่วางไว้
ไม่กิน
วางไว้ให้ไก่กินข้าวก่อนค่อยเล่น
ที่จับไปเรื่อยไก่มันไปน้ำแม่มันเลย
วางไว้ลูก
ไปให้แม่มัน จะไปว่าน
เดี๋ยวแม่ดูก่อนเดี๋ยวแม่ดูก่อนมันมันมีกี่ตัว
ว่านไปแม่ไอ้อื่นมันยานเอาไปว่านทางพุ่นน้ำแม่
ดูสิ
สถานน่ะ ว่านไปทางพุ่นอ่ะ เห็นไปทางพุ่นละ
มีสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามสองสี่หก
เอาไป
สิบสองสามสิบสามตัว
ว่านไปพุ่นละ มันถึงไม่ยากตัวนี้ บ้านไปทางนั้นน่ะ นั่นน่ะใกล้น้อยใกล้น้อยลูกแม่ไหนแม่สิไหลเถอะ
เออเร็วครับมานี่ครับให้ไก่กินลูกให้ไก่กินมามาพอแล้วครับโอเคโอเค พี่โน่โอเคมาพี่โน่มา มาโอเคลูกมาดู
ก็หลาย
มีกี่ตัวนับสิ
หนึ่งสองสาม
นับนับไม่ต้องจับไม่ต้องจับครับไม่ต้องจับวางไว้
แม่มันยังเล็กอยู่เหรอ
เออยังเล็กอยู่นั่นแหละพี่โน่ไม่ต้องไปจับลูก
ต้องอยากเอาใหญ่ ต้องอยากเอาใหญ่
ไม่ไม่ต้องไปจับมันครับ มามาเอาไข่เอาไข่ที่มันไม่อันนี้เลย เอาไปไว้ ไหนที่มันไม่แตกอะลูกนี่ไข่มีกี่ฟองที่มันไม่แตก ฮะ
หนึ่งสองสาม ไม่ครบ
เอ้ย
เป็นไข่ห่างห่าง
มีสิบหนึ่งสองสาม
กล้วยมันไม่เป็นมันเป็นโบกเล็กเล็กว่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันมัน
ตัดทัดเพิ่นนะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมีสิบสามตัวไก่พี่โน่มีสิบสามตัวลูก
มันเป็นโบกเล็กว่า
ได้ยินอยู่นะ
ท่านมเป็นโบกเล็กก็ใส่
ได้ยินอะไร
ได้ยินยินยิน
ใส่ห้างนั่นน่ะ
ยินนกอยู่
ครับ
ต้องไปหาอะไรมาโกนมัน
ไม่เคาะลูกไม่เคาะไม่เคาะเอาไปไว้
น้าแม่มันหมอก ถ้ามัน
ไม่
ไว้ต้มครับ
ว่าท่านเน่าถ้ามันเน่า
ไม
เน่าโบกเล็กโบกเล็กแบบ
่
ไหน
มันเป็นไข่ห่างห่างมันเป็นหมอก
ต้ม อย่าไปเคาะลูกอย่าไปเคาะ
เป็นโบกเล็กโบกเล็กแบบไม่แห้งไปมีตายใช่กันมันมีลูกอะไร
เออไปไปไป โอเคโอเคมา
จับมันเด้อ จับหนีจับแม่มันเด้อ
เก่ง
ไปใช้บาตร
พอแล้วลูกพอแล้วค่ะปะออกไปข้างนอกปะให้มันกินข้าวกับแม่มันมา พี่โน่ครับ ปะเอาไว้ลูกไม่จับครับไม่เอาไม่เอาไม่เล่นครับพี่โน่ไม่เล่น
โอ้เล่นคนเดียว
ไม่เล่นค่ะพี่โน่เอาไว้ลูกพี่โน่เอาไว้พี่โน่ไม่เล่นค่ะเอาไว้ลูก พี่โน่เอาไว้เอามาถือเอาไข่ครับ พี่โน่มาถือเอาไข่ลูกไม่เล่นครับ พี่โน่ มาถือเอาไข่ไม่เล่นอุ้ยเดี๋ยวมันตายครับเดี๋ยวมันตายไม่เอาลูก มามาเอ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 ามาให้แม่เออปล่อย อย่าทำมันแรงนั่นเห็นไหมมันเจ็บขา พี่โน่เนี่ย ไปไปเอาไปข้างนอก